ตัวเลย
โอ้ยิ้มหน่อยนี่คนเยอะปลา
ได้เลยได้เลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแบบก็
โอ้แดงเอซีครับงานนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรครับ
เออ
เอาละครับโอ้ดูคันสิครับ สุดยอดพญาเย็นครับ
ลองมันก็ไว้ค่อยๆมีมีกำลังก็ค่อยไหลด้วยครับผม โถมแล้วล่ะ
อัดคลิปให้ดูให้พ่อไอเบสมันน้ำลายไหลเล่นครับ น้ำลายไหลแน่ตัวเนี้ยโอ้โห
ยาย
สุดยอดสุดยอด
ปลาบึกเลย
ขึ้นกันดีกว่า
โอ้โหปรากฏว่าเป็นสวายนะครับ
เออ
เห็นแล้วครับเห็นครีบแล้วครับสวายครับ
ไม่เห็นตัวเลย
โอ้ใหญ่นู่น
ไหวป่ะไหวป่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของใครอะไปกันนั่นของใครอะ
ของหนู
ของหนูหนูนอน
โอ้ยสีน้ำเงินมาแล้ว
เอ้า
หนูนอนครับโจรเลยโดนขโมยครับ
โดนเลยขโมยเลยครับ
โดนโจรขโมยครับ
บอกว่า
สีน้ำเงินด้วยโอ้
ไหนครับอะไรไม่รู้เงาแวบๆครับขึ้นมาแล้วครับ
ถ่ายกันครับ
โฉมหน้ามันครับ ดูสิครับเป็นตัวอะไรครับ
ชมครับ
ฮัลโหลครับ
เย้
โฉมเอ่ยโฉมงาม
เร็วเร็วเร็วมาขึ้นมา
ขาจั่วแล้วครับ
อ้าว
เกี่ยวครับ ไม่ถึงทีครับ
ใจเย็นครับ
จุ๊บไม่โดนครับโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับจะเหลือเลย โอ้โหมาเริ่มเทิม โอ้โห
อ่าถ่ายป่ะ
โอ้โหโอ้โห
อ่าอ่า
ดูหน้าคนเยอะสิครับ
โอ้ยย้อนแสง
โอ้โหดูดิ้นซะงั้น จำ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 
พอแล้วยัง
ตัวแรก
ถ่ายมาทางนี้เลย
โอ้โหจนเมื่อยนะครับจนบอกพอแล้วครับพอยังโอ้สะบัดสะบัด
อ่ะพอ มันมองไม่เห็นเลย